สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องพุทราสามรสสวนพนิดาการ์เด้น วันนี้เราจะมาอัปเดต ความ เปลี่ยนแปลงในสวนพุทรานะครับท่ามกลางบรรยากาศฟ้าหลัว เหมือนฝนจะตก วันที่ 7 เมษายน หลังจาก ตัดทำสาวไปแล้ว เป็นเวลา เดือนกว่าๆ1 เดือนกับอีก20 กว่าวันนะครับตัด ทำสาววันที่ 16 กุมภา มาถึงวันนี้ก็ 7 เมษา จะพามาอัปเดต ว่าพุทรา แตกขึ้นมาใหม่เป็นไงไปถึงไหนแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ พากัน แตกขึ้นมาเรื่อยๆ หลายๆต้นก็ สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างก็ ปนๆกันไป บางต้นก็งอกเร็ว <coughs> บางต้นก็งอกช้า <coughs> ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ต้นนี้นะครับ เป็นต้น สายพันธุ์เหรียญทองนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะมีแสงทองอยู่ด้วยนะครับ เริ่มออกดอกแล้ว เพราะว่าได้ แอดมินได้ทำการเสียบยอดไว้เสียบกิ่งไว้แต่ปีกาย ต้นนี้เราจะปล่อยให้เป็น แต่งกิ่งแล้วก็จะ เอา ยอดเหรียญทองไว้1ยอด แล้วก็จะเอาแสงทองไว้1ยอด ต้นไหนที่เป็นต้น พันธุ์สายพันธุ์เหรียญทองนะครับแอดมินก็จะ ทำการ เอา พันธุ์แสงทองมาเสียบ มา ทาบหรือว่ามาติดตาก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละต้น เปลี่ยนเพื่อให้ ทุกต้น ได้เก็บผลผลิตขาย เพราะว่า สายพันธุ์เหรียญทองนั้นจะ ไม่ค่อยสุก ช่วงหน้าฝน แล้วก็รสชาติ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะมีหลายๆต้นนะครับที่ งอกค่อนข้างช้าแตก กิ่งค่อนข้างช้า แต่ก็คิดว่าถ้าเกิด หลังจากได้น้ำฝนก็จะใส่ ขุดใส่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี ก็คงจะ เจริญเติบโตไล่กันมา แถวนี้ครับ ยอดจะไม่ค่อยสมบูรณ์งอกช้ากว่าเขา สำหรับปัญหาในช่วงนี้นะครับ ก็จะมี โรคและแมลงที่จะเข้ามาช่วงนี้นะครับก็จะเป็น เพลี้ยไฟ แล้วก็แมลงค่อมทองพวกแมลงปีกแข็งต่างๆแมงกีนูน ที่จะเข้ามากัดกินใบนะฮะ ช่วงนี้ก็ต้องพ่นสารเคมี ป้องกันบ้างตามสมควร ส่วนสารที่ใช้พ่นนั้นจะเป็นสารอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแนะนำ เป็นสารกำจัดแมลงสองชนิด และนี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งนะครับนี่ ก็คือ ต้นตอนะครับที่เขาอยากจะมีโอกาสเจริญเติบโต ขึ้นมาเขาจะคอย งอกขึ้นมา หลังจากไม่ได้เข้ามาดูแลนาน แป๊บเดียวเขาก็งอกแซงโตแซง ยอดพันธุ์ดีนะฮะ นี่คือ ยอดของแสงทองนะครับนี่ ส่วนที่เหลือแดงๆนั่นก็คือเป็น พันธุ์ตอป่า แป๊บเดียวเขาแซงโตแซงยอดพันธุ์ดีแล้ว เดี๋ยวจะทางสวนจะ ทำการ กำจัดออก สังเกตไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยนะน้ำเขาจะคม ยอดจะเป็นสีแดง แดงน้ำตาล โดดเด่น ค่อนข้างจะเป็นมันนะผิวของ ลำต้น ต้องทำการสำรวจเรื่อยๆ ค่อยๆกำจัดออก เหลือแต่ยอดพันธุ์ดีไว้ ก็จะมีแค่บางต้นนะครับที่ มีอย่างนี้ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่นะครับ เป็นบริเวณที่มีน้ำหลากน้ำขัง บริเวณพื้นที่ต่ำกว่าด้านทางด้านนู้น ทางแอดมินก็ได้ ทำการแก้ไขโดยการ ใช้รถไถเดินตามนะครับ ไถสาดดิน เข้าหาโคนพุทรา ทำให้บริเวณ ในกลางร่องเลยเกิดเป็นร่องน้ำเพื่อให้ น้ำระบายได้ดี ไถก็โดนรากพุทราเยอะเหมือนกัน ก็นึก กังวลอยู่ว่า จะทำให้พุทราเหี่ยวหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็ผลก็คือไม่มีปัญหาอะไรครับ เหมือนเดิม ทนได้ บริเวณตรงกลางนี่จะเป็นที่ เหมือนเป็นร่องน้ำให้น้ำได้ไหลเป็นยกเป็นร่องลูกฟูก สาดดินเข้าหาโคนต้นพุทรา ครับสำหรับวันนี้ก็นำบรรยากาศ ในสวน มาฝากเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าจะพาไปดูอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้จบการอัปเดต ในสวนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม